แม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้อ่านเรื่องสยองขวัญจากต่างแดนกันสักเท่าไหร่นัก วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวขนหัวลุกที่เกิดขึ้นในประเทศจีน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี้คนจีนต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นคนที่อาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่งแล้วล่ะก็ย่อมรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความสยองขวัญเรื่องนี้เป็นอย่างดี เรื่องนั้นก็มีอยู่ว่าชายคนหนึ่งต้องอยู่เคลียร์งานที่บริษัทพอรู้ตัวอีกทีก็เป็นเวลากลางดึก เขาจึงรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินออกมาจากออฟฟิศเพื่อที่จะไปยังป้ายรถเมล์ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก เวลาตอนนั้นเขาได้แต่ภาวนาให้ทันรถเมล์เที่ยวสุดท้าย น่าแปลกตรงที่คืนนั้นท้องถนนเงียบเชียบไร้รถราสัญจร ทั้งที่ยามปกติแล้วมันก็ไม่ควรที่จะเงียบจนวังเวงเช่นนี้เลยแต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ยังคงสาวเท้าเดินไปตามวิถีชีวิตให้เร็วที่สุด จนในที่สุดเขาก็ได้ไปถึงที่ป้ายรถเมล์ โชคดีอยู่หน่อยที่ป้ายรถเมล์นั้นมีชายแก่คนหนึ่งนั่งรอรถอยู่เหมือนกัน ทำให้ไม่มีความรู้สึกว่าเงียบเหงามากจนเกินไป รอไม่นานรถเมล์เที่ยวสุดท้ายก็ได้เข้ามาจอดเทียบที่ป้าย ผู้โดยสารทั้งสองคนก็คือชายพนักงานบริษัทแล้วก็ชายแก่ได้เดินขึ้นรถ แล้วมองหาที่นั่งกันตามอัธยาศัย บนรถเมล์ตอนนั้นไม่มีผู้โดยสารเลยสักคนเดียวมีเพียงแค่พนักงานขับรถและก็กระเป๋ารถที่นั่งกันอยู่ตรงส่วนหน้าเพียงแค่สองคนเท่านั้น หลังจากหาที่นั่งแล้วก็จ่ายเงินค่าตั๋วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รถก็ได้เล่นไปตามท้องถนนที่เงียบเชียบและก็วังเวงยิ่งนัก สักพักรถก็ได้ไปหยุดที่ป้ายแห่งหนึ่ง แล้วมีผู้โดยสารอีกสองคนเดินขึ้นมาบนรถ คนหนึ่งนั้นก็จะเป็นหญิงชรา ส่วนอีกคนก็จะเป็นหญิงสาว ทั้งสองนั้นก็สวมเสื้อสีเทาแบบมนๆซึ่งพนักงานบริษัทก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เขาเอนหลังแล้วก็หลับตาลงเพื่อที่จะพักสายตาจากความเหนื่อยล้าที่ทำงานมาทั้งวัน ทันใดนั้นเองชายแก่ที่เดินขึ้นมากับเขาตั้งแต่ตอนป้ายแรก อยู่ๆก็ได้ลุกขึ้นร้องโวกเวกโวยวายหาพนักงานบริษัทว่าขโมยกระเป๋าตังค์ของเขาสีหน้าของชายแก่นั้นก็ดูเกรี้ยวโกรธเป็นอย่างมาก และชี้หน้าพนักงานบริษัทพร้อมกับด่าแบบเสียงดังโวยวายลั่นรถเลยทีเดียว ท่ามกลางความงุนงงของชายพนักงานบริษัท แม้ว่าเขาจะปฏิเสธเช่นไรแต่ชายแก่ ก็ยังคงกล่าวหาเขาอยู่อย่างนั้น กระเป๋ารถเมล์เองก็พยายามที่จะเดินเข้ามาห้ามเพื่อที่จะไม่ให้ทะเลาะกันบนรถแต่ชายแก่นั้นก็ไม่ยอมแกร้องว่าจะไปแจ้งความที่โรงพักอย่างเดียวเท่านั้นในที่สุดคนขับรถเมล์ก็ต้องจอดที่ป้ายหนึ่งแล้วก็ไล่ผู้โดยสารทั้งสองคนนี้ลงไปจากรถ ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งสองนั้นก่อความวุ่นวายขึ้นบนรถ ทันทีที่ลงจากรถเมล์คันนั้นชายแก่ก็มองหน้าพนักงานบริษัทพร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ น่าแปลกที่สีหน้าของแกตอนนั้นไม่มีวี่แววของความโกรธเคืองหลงเหลืออยู่เลย พนักงานบริษัทมองชายแก่ด้วยความที่สับสนงุนงง และพูดจาถากถางชายแก่นั้นว่าอ้าวทำไมคุณไม่รีบไปแจ้งความล่ะ ไม่หรอกชายแก่นั้นตอบมาแบบแผ่วเบามากๆแต่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่เราลงจากรถคันนั้นมาได้ผมช่วยชีวิตคุณเอาไว้นะ รู้ไว้เสียด้วยว่าไอ้ผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่มันเป็นผี ผมเห็นว่ามันเดินขึ้นมาแต่มันนั้นไม่มีขาผมก็เลยแกล้งทำโวยวายว่ากระเป๋าตังหายเพื่อที่จะได้ลงมาจากรถคันนั้น ชายแก่นั้นอธิบายด้วยท่าทางที่ขนพองสยองเกล้า แล้วทำไมผมไม่เห็นอย่างที่คุณว่า ผมเป็นคนส่งเจ้า ชายแก่ผู้นั้นก็ได้ตอบไป เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งความว่ามีรถเมล์คันหนึ่ง ได้คว่ำอยู่ในหนองน้ำ ห่างจากตัวเมืองไปเพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตรซึ่งรถคันนั้นเป็นรถคันเดียวกับที่พนักงานบริษัทและก็ชายแก่นั้นขึ้นมาในเมื่อคืนนั่นเอง ตำรวจพบคนขับและก็กระเป๋ารถเมล์นั้นเป็นศพในสภาพที่เน่าเปื่อยอยู่ภายในรถ นอกจากนั้นยังมีปริศนาอีกหลายๆอย่างที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เช่นรถเมล์คันนั้นวิ่งมาถึงจุดที่คว่ำได้อย่างไร ในเมื่อถังน้ำมันไม่มีน้ำมันสักหยด จะว่าน้ำมันหมดก็ไม่ใช่เพราะในถังน้ำมันมีสภาพเก่าเหมือนรถคันนี้นั้นไม่ได้ถูกใช้งานมานานแล้ว กล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพรถเมล์คันนี้ได้เลยและศพของโซเฟอร์และก็กระเป๋ารถเมล์เน่าเปื่อยเร็วขนาดนี้ได้ยังไง ขณะที่เวลาผ่านเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง เรื่องนี้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปีพ.ศ. 2538 และก็โด่งดังไปทั่วประเทศจีน จนทำให้ชาวจีนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเกิดเหตุนั้น ต้องขยานกับการนั่งรถเมล์เที่ยวสุดท้ายของวันเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าอาจจะเจอเข้ากับเหตุการณ์สยองแบบนี้เข้าสักวัน